สวัสดีครับ เลขเด่นหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนกันแล้วนะครับ วันนี้ครับเริ่มต้นปีใหม่กันสักหน่อยนะสำหรับวันที่สิบวันนี้วันอังคารนะครับสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับต้อนรับปีเถาะนะปีกระต่ายนะครับสำหรับปีนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับสมหวังโชคดีถูกหวยกันทั่วหน้าเลยนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ก็มีเลขเด็ดนะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับแล้วก็เลขเด็ดรัฐบาลไทยที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะครับเช่นเคยครับสำหรับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันนะครับสามารถติดตามกันได้เลยมีเลขเด็ดมาฝากกันอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะครับจะเป็นเลขเด็ดไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปไล่ดูพร้อมๆกันเลยเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกครับกับเลขเด็ดเลขนี้เลยเลขเด็ดครูบาบุญชุ่มครับข้ามฝั่งมาไทยทำพิธียกช่อฟ้าสืบชะตาหลวงครับสายหวยคอหวยต้องไม่พลาดอยู่แล้วขอส่องเลขทะเบียนรถสักหน่อยเลขทะเบียนรถนะครับ หก คิว หกเจ็ดแปดเก้า นะครับข้ามฝั่งมาเลยนะครับสำหรับครูบาบุญชุ่มใครศรัทธาใครชอบเลขเด็ดครูบาบุญชุ่มแบบนี้จัดกันได้เลยครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดหน้าครับ ไปกันต่อที่เลขเด่นฮานอยครับฮานอยพิเศษเน้นสองรองแปด สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองเจ็ด ศูนย์แปด สามแปด สี่แปด เจ็ดแปด ต่อกันที่ฮานอยปกติเน้นสามรองสอง สามศูนย์ สามหก สามเจ็ด สามแปด ศูนย์สอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง ต่อกันที่ฮานอย วี ไอ พี เน้นศูนย์รองหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งหก สองหก สามหก แล้วก็สี่หกนะครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันนะครับในวันนี้ใครที่อยากจะรอลุ้นหวยในช่วงเย็นของวันนี้นะครับสำหรับหวยฮานอยตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะใครยังไม่รู้ว่าจะซื้อเลขตัวไหนดีก็อย่าลืมจัดกันได้เลยนะสำหรับเลขเด็ดที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้ครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ